สวัสดีครับทุกท่านครับผมดร.ทองพันชั่งนะครับวันนี้จะมาพูดคุยเรื่องของทักษะการเป็นผู้นำและก็การเป็นหัวหน้างานที่ลูกน้องต้องการนะครับลูกน้องยอมรับในหัวข้อที่มีชื่อว่าอย่าดูถูกคนที่ด้อยกว่านะครับเรื่องราวจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูเลยนะครับ เรื่องราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ในเวลานั้นหนูตัวหนึ่งก็ไต่ข้ามตัวราชสีห์ราชสีห์รู้สึกตัวตื่นขึ้นกระโดดตะครุบหนูตัวนั้นราชสีห์นึกโกรธอยากจะขย่ำหนูเสียแต่หนูก็วิงวอนขอชีวิต ข้าพเจ้าขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิดอย่าเพิ่งฆ่าข้าพเจ้าเลย ถ้าท่านปล่อยข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลยราชสีห์ก็หัวเราะอ่าฮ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 ่าโอ้ยไอ้หนูตัวแค่นี้จะมาช่วยอะไรเราได้พูดจบปุ๊บราชสีห์ก็ปล่อยหนูตัวนั้นไป ไม่นานนัก ราชสีห์ก็ได้เดินไปในป่าแล้วเขาก็ต้องร้องไห้ครวญครางดิ้นรนเอาตัวรอดเพราะว่าราชสีห์ตัวนั้นติดบ่วงของนายพราน ฝ่ายเจ้าหนูได้ยินดังนั้นก็รีบเข้ามาช่วยราชสีห์ จากนั้นก็พูดว่า แต่เดิมท่านเคยหัวเราะเยาะเราว่าตัวเราเล็กเป็นไงล่ะตอนนี้เราสามารถช่วยเหลือชีวิตท่านได้แล้วเห็นไหมล่ะท่านก็คงเห็นแก่ตาแล้วว่าข้าพเจ้าน่ะช่วยท่านได้จริงๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดูถูกผู้ที่ด้อยกว่าเพราะเขาอาจจะช่วยเหลือเราได้ในอนาคต ครับก็ฝากไว้เป็นแง่คิดครับสำหรับผู้นำทุกคนในองค์กรเราครับถ้าเรารู้จักที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะครับไม่ดูถูกคนอื่นเราก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ Facebook Fanpage Management Guru by Dr. Thong BT แล้วก็ในช่อง YouTube Dr. ทองมันช่างด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ